อ่ะคลิปนี้เป็นคลิปวันที่สองตุลาคมสองห้าหกแปดนะครับมาอัปเดตสินค้านะครับมาดูสินค้าราคามือสองอ่าสินค้ามือสองมือหนึ่งนะครับจากร้านสมจันซาวอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่ะมาดูกันนะครับตู้ลำโพง วี วี สิบห้า นิ้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มโป๊สีนะครับโป๊สีแล้วแล้วก็สีได้พ่นสีนะครับลงสีระเบิดให้นะครับก็ตอนนี้ก็ประมาณเอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะครับหกประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโป๊สีขัดสีอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับแล้วก็เหลือใส่ไอ้หูจับเนาะนะครับส่วนราคาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมันลงตัวก่อนนะครับ อ่าอ่ะนี่ ของใหม่มือหนึ่งนะครับ Power Amp Pro Sound นะครับรุ่น ไอ สองพัน บี นะครับสิบแปดนิ้วข้างละสองข้างละสามสบายของใหม่มือหนึ่งนะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับของใหม่มือหนึ่งครับตัวนี้เป็นนั่นคือเปิดฝานะครับ นี่ อันนี้อะไรมีเปลี่ยนทุกตัวนะครับอันนี้เป็นเป็นค่าปลานะครับเป็นเป็นของตัวนี้ นะครับแล้วก็เนี่ย ทางบริษัทเขาส่งมาให้นะครับ ปกติส่งมาเนี่ยมันจะเป็นอันนี้ครับหัวมันเบี้ยวเวลากระแทกเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนมาให้นะครับเพราะว่าของใหม่ต้องใช้งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่อันนี้เป็นตัวเขาส่งมาให้ใหม่นะครับแล้วก็มีอะไรพวก ไดภาคขยายนี่อันนี้ก็มีนะครับอ่ะมาดูตู้ลำโพง ตู้อันนี้ตู้ลำโพงเทอร์โบสิบแปดนิ้วนะครับเป็นของค่ายอาจารย์อีทนะครับขนาดก็ห้าสิบสี่ แปดสิบนะครับห้าสิบสี่ แปดสิบ แปดสิบนะครับเป็นรุ่น โบวี่นะครับโบวี่ Mark สองนะครับโบวี่ Mark สองนะครับแต่แกงฉีกนะครับขอบเหล็กเต็มใบไม้อัดแท้ยี่สิบมิลนะครับอันนี้พร้อมดอกเป็นดอก ไอ ดี นะครับสิบแปดนิ้วดอกเดิมดอกสวยนะครับไม่เคยซ่อมใบละ สามพันห้าร้อย บาทราคานี้ไม่รวมส่งนะครับถ้าส่งก็โซนอีสานก็ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าต่างต่างภาคต้องทำใจหน่อยนะครับเพราะค่าส่งค่อนข้างจะสูงนะครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับดอก ไอ ดี นะครับมีอยู่หกใบนะครับอ่ะตู้ใหม่ๆสวยๆไม้แข็งๆนะครับบอกเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับเป็นรุ่นโบวี่นะครับโบวี่ Mark ทู นะครับนี่ Mark สองนะครับพร้อมดอกเป็นดอก ไอ ดี นะครับเป็นดอก ไอ ดี สิบแปด นิ้ว นะครับ โอ้มาตินครับมาติน อันนี้ก็ของใหม่นะครับอันนี้หมื่น หมื่นห้าเก้าร้อยนะครับเป็นตัว สี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์นะครับถือว่าเป็นตัวแรงเลยแหละนะครับสิบแปดนิ้วได้แปดดอกนะครับเป็นคลาส H นะครับ capacitor สามสิบสองลูกหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับพัดลมระบายความร้อนสี่ตัวอันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมส่งให้ นะครับอ่ะทีนี้มาดูในร้านว่ามีอะไรบ้างอ่ะ เอ็กซ์ แอล สิบหกนะครับ เอ็กซ์ แอล สิบหกก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท นะครับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย แล้วก็ อ่าอันนี้แคปล่านะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับรวมส่งนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง ใช้งานปกติ บลูทูธ ยู เอส บี ใช้งานปกตินะครับ อันนี้ อันโต้นะครับหนึ่งสองสอง เอฟ เอ็กซ์ บอกเลยว่าตัวนี้เอฟเฟกต์แจ่มมากใช้งานปกตินะครับเมื่อก่อน volume ตัวนี้มีปัญหาเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งให้ไปเลยนะครับปลายทางบวกเพิ่มเนาะ ทีนี้อ่า ซาวเบสนะครับตัวนี้มีตำหนิก็คือสไลด์ตัวนี้หายแล้วก็มันอาจจะมีข้อแคกนะครับนี่ตัวนี้อาจจะมีข้อแคกอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมส่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่รวมส่งทีนี้ ตัวนี้ New Back นะครับบอกได้ว่าตัวนี้หกช่องไมค์ นะครับรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ ศูนย์หก วี ที ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะครับผมบอกเอฟเฟกต์แท้บลูทูธ ยู เอส บี นะครับเอฟเฟกต์แท้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงแจ่มมากเสียงไม่หนีหวานเจี๊ยบ นะครับ อ่าแล้วก็ส่วน Power Amp อันนี้เป็น แอล เอ หกร้อยนะครับ สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เอ เจ ก็มีครับ เจ็ดพันเก้าร้อย หกพันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย นะครับตามตามสภาพเนาะ อันนี้ขั้วลำโพงหักแต่ใช้งานปกตินะครับอันนี้ หกพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทอันนี้ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับไม่มีหูนี่ไม่มีหูแบบนี้ครับพี่น้องสวิตช์ตรงนี้ก็หายนะครับแล้วก็ เจ บี แอล รุ่น เอส สองพัน นะครับตัวนี้ก็ สิบห้าข้างล่างสองดอกได้อันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอันนี้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับรวมส่งให้นะครับตัวนี้ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเอ้ยโอ้ย หนึ่งพันสี่ร้อย เลย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเป็นของ Hummer รุ่น ซี คิว สี่ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับใช้งานปกติสภาพสวยนะครับ แล้วก็ ซี เอ Sound หรือว่า C ซี เอ ยี่สิบ นะครับพี่น้องนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อันนี้เป็นของใหม่มือหนึ่งนะครับของใหม่มือหนึ่งแล้วก็มามีมาตินอ๋อ Modify Modify ฝากไว้ด้วยนะครับรุ่น เอ็ม วี สามสองศูนย์ศูนย์ Mark ทู นะครับตัวนี้ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทส่งให้ นะครับแล้วก็คอมสันรุ่น สองพันสี่ เทอร์โบนะครับซูเปอร์แมน นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับพี่น้องรวมส่งฟรีนะครับ อ่ะทีนี้ ดอกลำโพงนะครับดอกยี่สิบเอ็ดนิ้ว ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับเป็นของละห่ำดอกละห่ำยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนาะน่าจะ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ไว้ห้านะครับแล้วก็ดอกสิบสองคานี้ดอกละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับเดิมดังใช้งานปกตินะครับมีอยู่สองดอกนะครับเป็นรุ่นชนะเลิศเหลือสองดอกนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับราคานี้รับเอง นะครับแล้วก็นาโนวาดอก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนี่มีอยู่สี่ดอกนะครับดอกละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทเดิมดังใช้งานปกติไม่เคยซ่อมนะครับ และการนาโนวาครับพี่น้องตัวนี้รุ่น หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาโอ้บอกได้เลยว่า สวยนะครับตัวนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับรับเองนะครับส่วน Power Amp Pro Sound เนี่ย ภาคขยายก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เรามีเปลี่ยนทุกตัว นะครับเรามีเปลี่ยนทุกตัวทุกชิ้นเลยนะครับสั่งตรงมาแล้วจากบริษัทนะครับ เนี่ยเป็นตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมประกันหนึ่งปีนะครับพร้อมประกันหนึ่งปีนะครับ มีปัญหาอาการงอแงโทรเข้ามาสอบถามได้ นะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวถ้า ยังไงนะครับ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังกันนะครับ คลิปนี้นะครับก็ท่านไหนสนใจเบอร์โทรก็หน้าจอนะครับ ถ้าอัปเดตหรือว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นะครับ ท่านไหนจะซื้อจะขายก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็หน้าจอ แอด ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเอาคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับผม